ตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็เตือนผู้บริหารกรุงเทพมหานครเป็นครั้งสุดท้ายวางตัวในการดูแลการชุมนุมของกลุ่มการเมืองให้เหมาะสมหลังพบว่ามีการนำทรัพย์สินของทางราชการไปใช้ในสถานที่การชุมนุมขณะที่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับเรียกร้องกลุ่ม 40 สว ปลดล็อกชนวนความขัดแย้งทางการเมืองพร้อมตำหนิแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ตั้งศาลประชาชนจะเป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตยนายสุรนันท์เวชชาชีวะเลขาธิการนายกรัฐมนตรียืนยันรัฐบาลไม่มีแนวคิดสลายการชุมนุมตามที่มีข่าวลือแต่ได้ทำการตามเงื่อนไขของกลุ่มผู้ชุมนุมโดยยุติการดำเนินการทั้งหมดเกี่ยวกับร่างนิรโทษกรรมแล้วจึงขอให้ยุติการชุมนุมอย่าตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองพร้อมเรียกร้องให้กลุ่ม 40 สว ช่วยคลี่คลายสถานการณ์การเมืองเพราะหากสถานการณ์ยืดเยื้อยิ่งทำให้ประเทศเกิดความเสียหายส่วนการยกระดับการชุมนุมของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยการตั้งศาลประชาชนนายสุรนันท์เห็นว่าเป็นการสร้างตุลาการนอกระบบซึ่งเป็นเรื่องไม่เหมาะสม
วอนไปนะครับกลุ่ม10 40 สวหรือสวอื่นๆเนี่ยว่าช่วยกันลดความขัดแย้งช่วยกันลดความไม่เข้าใจกันแล้วช่วยกันลดอุณหภูมิความขัดแย้งทางการเมืองดีกว่านะครับเพื่อที่จะประเทศชาติจะได้เดินหน้าต่อไปได้การที่จะยื้อให้การวุฒิสภาประชุมไม่ได้หรือให้ประชุม ยาวนานไปถึงวันที่ 11 หรือวันจันทร์นั้นเนี่ยผมคิดว่าจะไม่เป็นประโยชน์กับประเทศนะครับวันนี้เนี่ยความขัดแย้งทางการเมืองต่างๆเนี่ยให้อยู่ในกรอบ ของระบอบประชาธิปไตยและรัฐสภาจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับและผู้ที่เป็นสมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาสมาชิกก็มีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือประเทศชาติในตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าท่านจะทำหน้าที่ของท่านให้เต็มที่ครับเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่าพรรคฝ่ายค้านเองนะครับพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ยืนมาในระบอบประชาธิปไตยอันมีรัฐสภาเรียกร้องให้ทุกคนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็เข้าใจอำนาจตุลาการอำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัตินะผมหวังว่าเข้าใจนะครับเพราะสิ่งที่คุณสุเทพเรียกร้องเมื่อคืนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเสียใจอย่างยิ่งนะครับเพราะการเรียกร้องให้มีศาลประชาชนก็คือการเรียกร้องให้มีศาลเตี้ยดีๆนั่นเองนะครับถ้าเกิดคิดว่าจะกล่าวหาใครใครจะเป็นผู้กระทำผิดแต่ประการใดก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ดมแบบคลั่งชาติปลุกระดมแบบต้องการ
เตชะธีรวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่ามีการนำน้ำมันของกทม.ซึ่งเป็นของราชการไปเติมเครื่องปั่นไฟให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมอีกทั้งมีเจ้าหน้าที่คุมเครื่องจนถึงเช้าซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้เก็บหลักฐานทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วจึงเตือนผู้บริหารกรุงเทพมหานครเป็นครั้งสุดท้ายให้พิจารณาและดูแลสถานการณ์การชุมนุมให้อยู่ในขอบเขต
ข้าราชการประจำนะครับท่านต้องระมัดระวังในส่วนนี้เนี่ย ถือว่าถ้ามีการสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรท่านก็จะพ้นผิด แต่ว่าถ้าสั่งไม่เป็นลายลักษณ์อักษรและท่านเองไปเกรงกลัว ไม่ว่าเป็นระดับไหนก็แล้วแต่นะครับ คนนั้นก็ต้องรับผิดชอบครับ ผมมาที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะ อึดอัดเกรงว่าทางม็อบจะมาเข้าใจผมว่า ผมเป็นคนรับหน้าเสือใครมา แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากเรียกร้องเชิญชวนขณะนี้ก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยครับเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวมามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งมากกว่าลอนดอนด้วย แต่ขณะนี้เนี่ยครับในส่วนของผู้บริหารท้องถิ่นเองเนี่ยควรจะต้องมาช่วยกันเพื่อที่จะทำให้สังคมเกิดความสงบสุขเรียบร้อย
ขณะที่นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำกลุ่มนปช.เรียกร้องพรรคประชาธิปัตย์หยุดใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือและขอให้กลับมาต่อสู้ในเวทีรัฐสภากลุ่มนปช.และพรรคเพื่อไทยจะตั้งเวทีชี้แจงประชาชน 10 พฤศจิกายนนี้ที่สนามศุภชลาศัยและจะไม่สร้างเงื่อนไขให้เกิดการเผชิญหน้า การ